เมย์พิชญ์นาฏประกาศข่าวดีแต่งงาน พร้อมแล้วใช้ชีวิตคู่ไฮโซบิ๊กในที่สุดก็มีข่าวดีแล้วค่ะสำหรับคู่ของเมย์พิชญ์นาฏสาขากร หลังจากคบหาดูใจกับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์มาได้ สาม ปีแล้ว ล่าสุดเมย์พิชญ์นาฏก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมโดยเมย์พิชญ์นาฏได้บอกว่าทั้งคู่ได้ตกลงใจกัน ว่าพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว และผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้พูดคุยกันแล้วด้วย เรียกว่าพร้อมแต่งงานแล้ว แคปชั่นของเมย์พิชญ์นาฏได้เขียนไว้ว่า สวัสดีค่ะทุกคน เมย์ขออนุญาตทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้เมย์มีเรื่องสำคัญในชีวิตของเมย์มาบอกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา เมย์และคุณบิ๊ก แฟนของเมย์ได้ตกลงใจกันแล้วว่าเราพร้อมแล้ว และเราอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จึงได้ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย และเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน คุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งสอง ได้พบปะพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในวงการบันเทิงของเมย์ เมย์เป็นข่าวมากมายเกี่ยวกับความรักมาโดยตลอด แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยความรักและกำลังใจจากทุกคน วันนี้เมย์คิดว่า เมย์ได้พบคนที่ใช่ และดีกับเมย์แล้ว ก่อนหน้านั้นเราเป็นเพื่อนกันมา สาม ปี ต่อด้วยเป็นแฟนกันมา สาม ปีกว่า รู้จักนิสัยใจคอกันมาก็เกือบ เจ็ด ปีแล้วค่ะ เขาเป็นคนจิตใจดี ทำงานเก่ง มีความเป็นผู้ใหญ่และใจเย็น ทำให้เมย์ใจเย็นขึ้นมาก อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ และเราก็มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วย จึงอยากแจ้งข่าวนี้ให้ทุกคนที่เมย์รักและรักเมย์สบายใจ และร่วมยินดีกับเรานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อ่านจนจบ และขออนุญาตลงจากคานค่ะ แฮชแท็ก ก็ว่าจะไม่รัก ซึ่งนอกจากแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แล้ว ก็มีเพื่อนดาราเยอะมากที่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีด้วยเช่น เป้ยปานวาดที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าตอนที่รู้กรี๊ดเสียงดังยิ่งกว่าตัวเองถูกขอแต่งซะอีก เมย์รู้ไหม นี่คือสิ่งที่เป้ยอยากให้เมย์ได้รับที่สุด ยิ่งจากผู้ชายที่ชื่อบิ๊กคนนี้ เป้ยยิ่งยินดีและดีใจมากๆ เพราะรู้ว่าเขาต้องดูแลเพื่อน คนที่เป้ยรักคนนี้ได้เป็นอย่างดี ดีใจด้วยที่สุด เมย์ปฏิดาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ว้าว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  ดีใจด้วยนะคะ เตรียมไปงานแต่งจ้า ไออภิสดาเข้ามาคอมเมนต์ว่า กรี๊ดยินดีด้วยกับทั้งคู่เลยนะ บีน้ำทิพย์คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยมากๆมากๆมากๆขอขอบคุณภาพเมย์พิชญ์นาฏไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ